วันนี้ก็มีกองเชียร์นะครับนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ที่เขาเชียร์พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็โทรมา <laughs> ถมกัน นะเรื่องคุณสิระอีกนะ ก็ที่ไป อะไรอ่ะไปเรียกร้องอะไรทางผู้ว่าอัศวินเนี่ยแล้วก็ขับไล่เขาอะไรให้ออกจากตำแหน่งอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบนั้นทำได้ไหมก็ฝากถามให้คุณสิระ ว่าการที่จะไปขับไล่ท่านพลตำรวจเอกอัศวินออกจากผู้ว่าอะไรอะไรเรื่องการทำงานแล้วมันก็ ไม่ตรงใจประชาชนหรืออะไรตามความเชื่อของคุณสิระรับเรื่องราวร้องทุกข์มาเขาถามว่า ไอ้การที่ไปขับไล่ผู้ว่ากทมอะไรทำได้ไหมผิดกฎหมายไหมเนี่ยนี่เขาฝากมาให้ผมพูดนะ ผมไม่ได้พูดเองหรอกเนี่ยก็มีนักการเมืองก็ฝากมากองเชียร์ท่านผู้ว่าอัศวินเนี่ยถามว่าคุณสิระเนี่ย หน้าที่หลักเลยครับรับเรื่องราวร้องทุกข์ ประธานการมาธิการกฎหมายรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยแต่การเดินทางไปแล้วไปขับไล่ ผู้ว่ากทมนั้นน่ะมันใช่ไหมผิดกฎหมายไหมก็ถามมานะครับนะขับไล่ <laughs> นะกองเชียร์ก็ฝากมาก็เป็นนักการเมืองนี่แหละครับแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยแหล่งข่าว วันนี้เห็นได้ข่าวคุณสิระไปแจ้งความใครแจ้งความเต้ พระราม 7ชู3 นิ้วที่สนามหลวงและอีกคนหนึ่งก็สสมั้งอีกคน2 คน ก็ ในทำนองว่าไปแจ้งความทำนองว่าจะเข้าข่ายในลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ นะผมติดตามข่าวนะว่าคุณสิระไปแจ้งความ นะ ก็ผมไปดูคอมเมนต์แล้ว ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณสิระนะก็ฝากคุณสิระนะการไปแจ้งความเนี่ยเรื่องการชู3 นิ้วเนี่ย นะการชู3 นิ้วเนี่ยผมว่าไม่ผิดกฎหมายแล้วนะจนเต้ พระราม 7บอกว่าชูนิ้วเดียวก็ได้ คือการชู3 นิ้วไม่ผิดกฎหมายแต่คุณสิระพูดทำนองว่ามันไปชูที่สนามหลวง มันมีการบุกรุกสนามหลวงมีการพูดจาบจ้วงอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาว่ากันไปนะเขาว่าสสพวกเนี้ยจะมีความผิดล้มล้างการปกครองหรือไม่ นะครับและต้องยุบพรรคหรือไม่ นะ คือความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าคุณสิระไม่ต้องไปแจ้งความหรอกมันมีคนแจ้งความเยอะอยู่แล้วเขามีพวกขาประจำอยู่แล้ว คือศรีสุวรรณ <laughs> ศรีสุวรรณนี่นะครับไม่ต้องห่วงหรอกครับเจ้าประจำเลย นะ ก็รู้จักกับผมดีเป็นเพื่อนฝูงกันนะผมก็บอกว่าศรีสุวรรณอย่าขยันจังเลย หยุดหยุดบ้างเหนื่อยแทนเลยกูเหนื่อยแทนมึงเลยนะครับ เขาก็มีจับขาประจำคุณสิระไปแจ้ง นะครับ ว่ากรณีดังกล่าวจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ผิดกฎหมายหรือไม่ผมว่าไม่ผิดกฎหมายหรอกนักการเมืองเขาไปร่วมสังเกตการ นะก็มีคุณอมรรัตน์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะสส นครปฐมหรือไงน่าจำไม่ผิด นะครับคุณผู้หญิงอ่ะที่ฝีปากกล้าหน่อยก็ไปนั่งชู3 นิ้วอยู่ตรงไอ้อะไรนี่ไอ้อะไรวะไอ้หลักหมุดอะไรเนี่ย หลักหมุด2563อะไรคณะราษฎรอะไร นะแล้วก็จะมีคุณเต้ก็ไปยืน3 นิ้วถ้าถามผมไม่มีความผิดหรอก นะครับแค่ชู3 นิ้วไปสนามหลวงประชาชนก็ชุมนุมเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราก็ไปดูเราจะชู3 นิ้วก็ผมว่าไม่มีความผิดนะก็ฝากคุณสิระไม่ต้องไปแจ้งนะฮะก็มีเจ้าประจำอยู่ นะไปแจ้งความก็ชาวบ้านเขาก็ด่าเปล่าๆนะ แต่ไม่แน่นะอาจจะ ท่านลุงป้อมหัวหน้าพรรคอาจจะชอบก็ได้ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ส่วนตัวผมว่าไม่ต้องไปแจ้งก็ คนก็จะด่าเยอะทั้งโซเชียล นะครับเสียมวลชนเปล่าๆเชื่อผม นะผมอยู่กับโซเชียลมานาน นะกิจกรรมบางกิจกรรมบางทีเราก็เลือกทำถ้าเราไม่เลือกทำเราไปแจ้งเจ้งเงี้ยมันก็จะมีคนมาด่าเรานะครับแต่ว่าเป็นหัวหน้าพรรคชอบหรือเปล่านั่นอีกเรื่องเนี่ยถ้าลุงป้องหัวหน้าพรรคชอบก็คุณสิระก็แจ้งไปแต่ผมว่าไม่คุ้มอย่าไปแจ้งเลย นะและความเห็นส่วนตัวนะสสที่เข้าไปสนามหลวงไปชู3 นิ้วไม่ผิดอ่ะ มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครองนะฮะ เราจะล้มล้างการปกครองก็เช่นนี่ไงลุงตู่สมัยก่อนอ่ะ ปฏิวัติรัฐประหารอย่างนั้นล้มล้างการปกครองอ่ะไม่เห็นมีใครไปแจ้งความ ปี57ยังไงจำไม่ได้นะ57ใช่ไหม6 ปีนะประมาณ57ใช่ไหมคณะรัฐประหารน่ะไอ้อย่างนั้นน่ะล้มล้างการปกครองอ่ะ นะ รัฐธรรมนูญยกเลิกเลยทำใหม่เลยนะครับรัฐประหารนี่ชัดเจน ชู3 นิ้วไปยืนบนเวทีอะไรต่างๆนี่มันนะ นะ มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครองเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยก็ฝากคุณสิระ นะ จะตีความว่า ล้มล้างการปกครองเนี่ยต้องตีความแบบแคบ นะเพราะอะไรถ้าคุณไปตีตามงั้นเขาจะติดคุกติดตารางนะครับต้องพ้นจากความเป็นสสเนี่ยคุณต้องตีความแคบๆนะแค่ไปยืน เป็นสสแล้วก็ไปยืนชู3 นิ้วสนามหลวงบอกอ้าวล้มล้างการปกครองยุบพรรคก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับ รัฐประหารเนี่ย60เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกว่าอะไรแย่มาก นะแค่ไปยืนอยู่ในสนามหลวง ไปดูก็ชุมนุมแล้วก็ชู3 นิ้วไอ้ชิบหายแล้วก็ยุบพรรคเลยผมบอกว่าจริงๆนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะมันแย่มาก สมควรแล้วเพนกวินลุง อานนท์ แล้วก็ไม้ไอ้ 4-5 คนเนี่ย นะไปยืนบนเวทีแล้วก็ให้มีการ แก้ทั้งฉบับนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะอะไรแค่ไปชู3 นิ้วจะล้มการปกครองจะยุบพรรคนะมันเกินไป ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้นะ ถ้าตีความกันแบบนี้ต่อไปทำหาอะไรไม่ได้ นะ ต้องคอยสนับสนุนรัฐบาลนะด่ารัฐบาลก็ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองอะไรไม่ได้ผมว่านะเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง นะครับ เพราะเราไม่พอใจรัฐบาลแล้วก็ด่ารัฐบาลด่านายกด่าแล้วมันด่าได้อยู่แล้วถ้ากลัวถูกด่าก็ลาออกไปแค่นั้นเอง เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับจะไปกลัวอะไรแค่โดนด่าผมไม่เห็นลุงตู่แกเดือดร้อนเลยมีแต่คนใกล้ตัวพวก นะ หน้าม้าต่างๆนี่เดือดร้อนแทนลุงตู่ก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลย ชุมนุมเสร็จแกก็ไม่ได้ว่าเลยขอบคุณผู้ชุมนุม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ <laughs> ลุงตู่ยังไม่ว่าเลยแต่ไอ้คนใกล้ๆตัวทั้งหลายเนี่ย นะพวกกองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยโอ้โห ขยับกันเลยนะแจ้งความนู่นอะไรนั่นโอ้โห ลุงแกไม่เดือดร้อนเลยลุงตู่อะนะแกบอกขอบคุณมาก ผู้ชุมนุม นะ ชุมนุมกันได้สงบปราศจากอาวุธดีมากโอ้โหฟังลุงตู่พูดลุงตู่แกไม่นั่นเลย นะครับ นะขอบคุณมากที่ไม่มาทำเนียบลุงนี่หัวใจจะวาย <laughs> ยังดีนะ นักศึกษาเนี่ยไปทางอื่นถ้ามาทำเนียบเนี่ยลุงนี่หัวใจวายเลย นะครับถึงแม้จะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะแต่แกเครียดนะการชุมนุมเนี่ย ลุงตู่เนี่ยแก เป็นผู้บัญชาการทหารบกแกเครียดนะแต่เกิดเพนกวินมายื่นอะไรแถวทำเนียบเนี่ยเจอแกเนี่ยแกก็เครียด นะแกไม่ได้กลัวแต่แกเครียด แกเป็นผู้นำประเทศมีบ้านเมืองมันวุ่นวายแกก็เครียดเศรษฐกิจอะไรต่างๆแย่ตอนเนี้ยนะ ยังโชคดีนะแกยังอ้างโควิดได้ออกพรกทุกเดือนทุกเดือนนะ <laughs> อาศัยโควิดเนี่ยนะช่วยได้นะออกพรกทุกเดือนทุกเดือนนะตลอดนะโควิดไม่หมดนะลุงตู่แกก็ออกแต่พรก เต้พระราม7ส่งข้อมูลมาสงสัยต้องชูนิ้วเดียวเนี่ยนะเนี่ยนักการเมืองดูอย่างเต้ส่งมาเนี่ยนะ พี่เสรีก็ส่งมา นะครับนะครับก็เชียร์ทุกพรรคนะครับถ้าทำความดีนะ ถ้าทำชั่วก็จะด่าแม่งเช้ากลางวันเย็น ไม่กลัวละผมไม่สนใจแล้วนะการเมืองอะไรนะถ้าแม่งเลวชั่วก็ด่าแม่งเช้ากลางวันเย็นวันละ3เวลา นะแต่ผมจะไม่บิดเบือนนะมีอะไรก็ตรงไปตรงมาเพราะรายการเราคนดูเยอะ นะไม่ใช่รายการที่ จัดขึ้นมาทำลายคนอะไรเราไม่เอาลุงตู่เนี่ยเป็นคนดี เป็นคนเก่งนะ แต่ทำมานานแล้วนะลาออกไปเถอะ <laughs> ผมไม่เคยด่าลุงตู่นะด่าได้ไงนะด่าเสร็จก็เดี๋ยวก็มีคนมากดกิ่งคุณเดชาเชิญครับ เชิญไปนั่งกินน้ำชากาแฟที่กองทัพบกหน่อยหรือไม่ก็นู่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมไม่อยากไปเบื่อ ที่บ้านผมกาแฟก็มีอะไรต่างๆลูกน้องคอยเสิร์ฟข้าทาสบริวารเยอะแยะอยู่แล้ว นะ เดี๋ยวก็เชิญพี่เดชาไปกองทัพบกหน่อย <laughs> ไม่ต้องไปเชิญกูหรอกกูไม่ไปหรอก กูไม่เคยด่าลุงมีแต่เชียร์อย่างเดียวเชียร์ลุง เชียร์ทุกวันวันนี้ก็เชียร์นะลุงไปเถอะลุงเชื่อผมไหม ผมเชียร์ตลอดนะไม่เคยด่าลุงอะไปเริ่มไม่เชื่อลองถามลุงตู่เนี่ยผมว่าแกต้องเคยมาดูเพจผมนะแกต้องรู้ว่าเฮ้ยเดชาเนี่ยมันพูดดีเว้ยมึงอย่าไปอุ้มมันมานะเห็นนะ ลุงป้อมก็บอกดีนะ ผมไม่เคยพูดเลยนะ ว่าอะไร นั่งเป็นหลับขยับเป็นแดกผมไม่เคยพูดเลยผมเห็นแต่คนอื่นก็พูดผมบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดไม่ดีบนเวทีก็พูดอะ นั่งเป็นหลับขยับเป็นแดกใครก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ไม่เคยเลยผมไม่เคยว่าใครเลยลุงป้อมเนี่ยผมก็ไม่เคยว่านะแกเป็นคนเก่งคนดีแต่แกแก่แล้วลุกไม่ไหว นะครับเวลาจะลุกทีแท้ก็ต้องมีคนพยุงขึ้นมา มันก็ต้องมีคนในพรรคพลังประชารัฐบางคนอาจจะไป บังคับให้แกมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าผมว่าแกไม่อยากจะเป็นนะดูหน้าตาแกไม่รู้ ไม่รู้ กูไม่รู้ ทำไมต้องให้กูเป็นหัวหน้าพรรค ผมว่าลุงป้อมเนี่ยแกคิดนะหาหรือวันๆเลยกูก็แก่จะตายห่าแล้วพวกมึงไม่มีใครยังไงเนี่ยเอากูตลอดเนี่ย นะพอกูเป็นหัวหน้าพรรคพอใครมาถามก็กูไม่รู้กูก็โดนด่ากูไม่รู้พอตอนปฏิวัติกูรู้หมดแล้วแผนพวกนี้นี่ตอนนี้กูเริ่มรู้แล้วเพราะกูเป็นหัวหน้าพรรค คือผมเนี่ยอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับให้กำลังใจลุงป้อมมาสงสารแกแก่แล้ว นะแล้วแกก็โอ้โหน้ำหนักเยอะอ้วนนะเดินไปไหนมาไหนก็กลัวไอ้พวกลูกน้องหักหลังอ่ะ เพราะไอ้พวกสพลมันเยอะในพรรคเท่าที่ผมทราบมานะก็มีพรรคพวกอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ ระวังพวกสพเวลาแกเดิน ขึ้นบันไดลงบันไดนะลุงป้อมระวังนะต้องระวังข้างหลังนะอย่าหันหลังนะแม่งเกิดผลักลุงป้อมล้มมันไม่แน่นะพวกนี้แม่งหักหลังเยอะ ระวัง นะคนที่มันอยากจะเป็นหัวหน้าพรรคก็มีนะลุงป้อมมันทำให้เล่นไปนะ ลุงป้อมต้องระวังมันผลักลุงป้อมล้มมายุ่งเลย นะแล้วก็ประชุมสภาลุงป้อมก็ต้องเตรียมให้พวกเครื่องช่วยหายใจอะไรยาความดันเบาหวานอะไรต่างๆ นะผมเนี่ยมันห่วงแกนะ แกเป็นคนดีผมไม่เคยด่าหรอกถ้าผมด่าเลยป่านนี้แกก็แจ้งความจับผมแล้ว นะผมเชื่อว่าแกต้องดูเพจผมเพราะว่าผมเป็นคนเชียร์ทั้งลุงป้อมลุงตู่ นะยังไงไงก็ลุงป้อมฝากนะฮะนาฬิกาซื้อใส่เองนะฮะอย่าไปยืมเพื่อน ยืมทีไรเพื่อนตายหมด แหวนเหมือนก็ใช้ของตัวเองไม่ต้องเอาของแม่หรอก นะก็หลุดคดีไปแล้วแกก็เป็นคนดี โชคดีที่มีประธานปปช.ชื่อพลตำรวจเอกวัชรพล <laughs>